สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับอุ้มสตอรี่8989 อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอุ้มจะมาดูดวงนะคะของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์และก็ธนูช่วงวันที่1ถึง30 เมษายนดวงความรักของคุณทั้ง 3 ราศีธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่จะเป็นราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะก็คือ The Strength นั่นหมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของคือครบรสเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน การแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ คุณค่อนข้างเป็นคนเก่งมากแล้วก็ ความรักของคุณนะคะน่าจะมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยอาจจะเป็นที่อายุต่างกัน สังคมต่างกันอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันค่อนข้างมีความต่างกันพอสมควรเลยนะคะคนที่คุณดิวอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีหน้าที่ในเรื่องของการงานการเงินมีเงินไหลเข้ามาค่อนข้างที่จะมีความมั่งคั่งนะ King of Pentacle นั่นหมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินนะคะดีมากๆเลยนะคะเขาเรียกว่ามีความมั่นคงมีหลักมีฐานดีนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยคุณอาจจะเขาเรียกว่ามีการง้อขอคืนดีแสดงว่าอาจจะมีการห่างหายหรือว่าอาจจะมีการงอนกันบ้างเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ มีการคือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีเมษนะคะก็คือจะมีการขอคืนดีคุณอาจจะมีความต่างนะคะมีความต่างกันพอสมควรเลยในเรื่องของอายุนะคะหรือว่าการกลับมาพบกับเรื่องของความรักเก่าๆนะคะมีการง้อขอคืนดีแล้วก็กลับมาพบรักกันกลับมาเริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะห่วงในเรื่องของความรักครั้งนี้คือคุณอาจจะแยกกันมาอาจจะเงียบๆกันไปสักพักนึงแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยคือทนไม่ไหวเพราะว่าทนความคิดถึงเขาไม่ไหวนะคะยังคงกักเก็บในเรื่องของความรักเขาไว้ยังหวงยังหึงเขานะคะคือเฝ้ารอคอยความรักความสุขให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือมันจะมีการง้อขอคืนดีกันเกิดขึ้นนะคะถามว่ามันต้องฟันฝ่าไหมก็คือมันต้องต่อสู้นะคะคือ Page of Swords นะคะก็คือคุณค่อนข้างที่จะ ต่อสู้ถึงแม้ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนนะคะกับความรักครั้งนี้คุณจะสู้ต่อนะคะคือไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่ลดละความพยายามนะคะคุณพยายามที่จะง้อเขาเต็มที่มันบ่งบอกว่า สิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณจะคิดอะค่ะเรื่องการง้อหรือว่าการที่จะกลับมาขอคืนดีกันนะคะหรือว่าการที่คุณจะปรับความเข้าใจกันมันสามารถที่จะ สำเร็จในช่วงเมษานี้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมพลังของงานของ The Sun มันทำให้คุณอะมีเสน่ห์มีพลังไปง้อขอคืนดีเขาก็จะขอคืนดีคุณจะได้รับชัยชนะกลับมาคุณจะได้กลับมาเป็นครอบครัวทุกอย่างมันจะดีไปหมดเลยเรื่องการเงินการงานทุกอย่างมันจะแบบ มัน perfect อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีความต่างอะไรกันก็แล้วแต่อุ้มบอกแล้วว่าคุณเป็นคนเก่งคุณสามารถที่จะเอาชนะได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษยินดีด้วยมันไม่มีอะไรที่มัน toxic นะคะถือว่า happy ending พอสมควรการง้อสำเร็จแน่นอนมีการง้อขอคืนดีกันอะไรประมาณนี้ไพ่ The Sun คือสามารถเดินต่อได้นะคะรวมถึงคู่ของคุณหรือตัวคุณเองอาจจะได้รับชนะเกี่ยวเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งประมาณนี้มาถึงคิวของชาวราศีสิงห์บ้างค่ะชาวราศีสิงห์นะคะเป็นไพ่แห่งการเจ็บปวดนะคะ2 4 6 8 10ไพ่10ดาบนั่นหมายความว่าคุณผ่านการโดนทำร้ายจิตใจจนคุณรู้สึกว่าการโดนทำร้ายจิตใจซ้ำๆหลายๆครั้งจนคุณมีความรู้สึกว่าในหัวสมองของคุณมันคิดแต่ว่าคุณเจ็บช้ำ มันไม่ประสบความสำเร็จคุณไม่มีแรงที่จะสู้ ต่อคือแบบว่าทำไมคุณถึงโชคร้ายทำไมคุณถึงไม่ได้ รับมากมายเหลือเกินของความรักเรื่องของความรักไม่พอนะคะสังคม รอบๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพ่อแม่พี่น้องครอบครัวอะไรต่างๆนะคะรวมถึงเรื่องการเงินการงานมันไม่มีอะไรที่มันสนับสนุนเรื่องของความรักได้เลยมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันท้อแท้เหนื่อยหรือว่าคุณอาจจะบาดเจ็บหรือว่าคุณเหนื่อยอกหักเกี่ยวเรื่องของความรักจนคุณป่วยนะคะ คืออุ้มจะบอกว่าคือไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า ตัวคุณเองนะคะจะเป็นคนที่คบคนหลายคนนะคะหรือว่าคนที่คุณ น่าจะเป็นคนที่คบคนหลายคนพึงพอใจในการคุยกับคนหลายคนรวมถึงการอาจจะรักชอบเพศเดียวกันหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบคนสองเพศผู้หญิงก็ได้ชายก็ดีอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เป็นคนที่ลุ่มหลงเกี่ยวเรื่องของ เรื่องเพศนะมัวเมาเกี่ยวเรื่องพวกคลิป YouTube อะไรพวกนี้ นะคะลุ่มหลงมัวเมาแล้วพึงพอใจแล้วไม่ได้คิดที่จะหยุดด้วยอะไรนะคะ มันเลยทำให้มีการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะก็คือการทะเลาะเบาะแว้งโดยใช้อารมณ์นะใส่กันคือด้วยความที่ว่า เขาเรียกว่า ความใจร้อนอะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้คุณทั้งสองคนนะมีเหตุที่จะต้องปะทะกันนะคะในนี้คนหนึ่งอาจจะเป็นคุณหรือว่าอาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะน่าจะเป็นตัวคุณค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นมือที่3นะคะหรือว่า เข้าไปอยู่ในไปชอบหรือว่าไปรักคนที่มีครอบครัวชอบคนที่เขาแบบว่ารักคนหลายคน แล้วก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณคุณอาจจะเป็นตัวเลือกนะคะแล้วเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าการทำงานอะไรที่มันอยู่ห่างกันเนี่ยมันทำให้คุณเจ็บช้ำเสียใจแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันและรวมทั้ง ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าอาจจะเป็นรักสามเศร้า เมียน้อย หรือเมียหลวงเป็นมือที่3อะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณต้องเยียวยาตัวเอง เยียวยาจิตใจตัวเองนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเติมเต็มความรู้สึกของตัวเอง ต้องหาความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าไม่มีใครมาคอยเติมเต็ม มันเหมือนกับว่าเราเฝ้ารอความสุขจากเขา แต่เขาก็ไม่มาให้ความสุขกับเราสักที ก็คือเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าโดดเดี่ยว เสียใจน้อยใจ ส่วนมากเลยจะเป็นฝ่ายรอคอย ก็จะต้องเป็นมือที่3หรือว่าเป็นเมียน้อย ก็ถ้าเป็นสามีก็จะเป็นผู้ชายก็จะเป็นผัวน้อยอะไรประมาณนั้นนะคะ เฝ้ารอคอยความรักจากเขา คุณมีความรู้สึกคุณอยากจะเดินบางครั้งเนี่ยคุณคิดใจร้อนเนี่ยคุณถามว่าคุณรักเขาไหมคุณรักเขานะ แต่ว่าบางครั้งในความรู้สึกอะคุณอยากจะตัดสินใจอะไรที่แบบด่วนกระทันหันแบบว่าอยากออกจากโลกใบนี้ไปแล้ว คือฉันอยากจะมีโลกใหม่ ฉันอยากจะมีความรู้สึกที่มันแบบว่า ก้าวออกจากตรงนี้ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่ามันเหน็ดเหนื่อย เพราะว่าความเสียใจมันเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่ารอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่เสียใจอยู่แบบนี้จนมันไม่ใช่ชาชินนะ คุณเจ็บแล้วเจ็บอีกจนคุณไม่มีแรงที่จะลุกไม่มีแรงจะสู้ต่อแล้ว คุณอยากถอยแล้วอะเนาะโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จไม่มีเลย มีแต่อุปสรรคตราบใดที่คุณยังคบนะคะ ชาวราศีสิงห์ ธาตุไฟตราบใดที่คุณยังคบกับคนคนนี้อยู่นะคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยโอกาสที่จะเป็นไปได้ โอกาสที่จะมีเป็นครอบครัวกันได้มันยากเพราะอะไรรู้ไหมคนคนนี้เขาชอบในการที่จะคบคนหลายๆคน เขาจะไม่ลงหลักปักฐานกับใครคนใดคนหนึ่ง คุณก็เป็นได้แค่ตัวเลือก หรือไม่งั้นก็เป็นมือที่3หรือว่าเป็นหนึ่งในช้อยของเขาเท่านั้นนะคะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าคุณทนไปอะค่ะความ action หรือว่าการที่เขาจะ active ให้คุณเป็นตัวจริง หรือว่าให้คุณมาเป็นครอบครัว คือเขาไม่ได้คิดเลย เขาจะคบกับคนหลายๆคนเพื่อความสุขของเขาเอง เขาพึงพอใจในการที่แบบว่าเปลี่ยนคู่เซ็กเปลี่ยนคู่รัก หรือว่าการมีคู่รักหลายๆคนวันนี้ไปหาคนนี้ วันนี้ไปหาคนนี้ มันเป็นความสุขของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เอาคนใดคนหนึ่งมากัดกั้นนะคะ ความรู้สึกความสุขของเขาแน่นอนนะคะ ขอจบแค่นี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีธนูค่ะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มืดมน หาหนทางที่จะชัดเจนไม่เจอ หรือ ความเป็นไปได้ของความรักของชาวราศีธนูเนี่ยมันโอกาสที่จะชัดเจนยากหรือมันจะเป็นไปได้เนี่ยที่มันจะแบบเดินหน้าต่อด้วยความราบรื่นค่อนข้างยาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า คุณเลือกไม่ถูก คุณไม่รู้จะเลือกใคร จนมีความรู้สึกว่าบางครั้งรู้สึกเหมือนไม่อยากผูกมัด ไม่อยากผูกมัดเพราะว่ามันเลือกไม่ถูกไงคือเลือกทั้งนี้ทั้งนี้ก็เสียใจเลือกทั้งนี้ก็เสียใจแต่ทำไมคุณต้องคบคนหลายคนเพราะว่าคุณมีปัญหาด้านการเงินนะคะคุณต้องการ support จากคนสองคนนะคะคุณพยายามเลือกคนที่มีเงินมีฐานะดีฐานะร่ำรวยเพื่อที่จะมา support คุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถตัดใครได้เพราะว่าคุณยังต้องการใช้เงินอยู่คนที่คุณ เพราะด้วยความที่ว่าตัวชาวราศีธนูเป็นหนี้เป็นสินเนาะ ก็เลยเวลาที่จะเลือกใครเนี่ยก็เลยต้องเลือกคบกับคนที่หนึ่งมีเงินร่ำรวยสามารถที่จะให้เงินให้ทองคุณสามารถใช้ได้ support การกินการอยู่ได้ แล้วคุณก็ไม่ผูกมัดกับใคร เพราะว่าคุณต้องคบคนสองคน เพราะว่าคุณมีปัญหาเรื่องของการเงิน แล้วก็เนี่ยไพ่ตัวนี้ค่ะมันบ่งบอกว่ามันเป็นวิบากกรรมนะคะเรื่องของการเงินแล้วก็วิบากกรรมเรื่องของคู่คือคุณจะต้องทำผิดศีลนะคะคือศีลข้อ5ศีลข้ออะไรที่มันผิดศีลเรื่องกาเมเนาะนั่นแหละค่ะ คุณต้องทำผิดศีลเรื่องนี้ เพราะว่าคุณต้องคบคนสองคนนะคะแล้วก็เลือกไม่ถูกด้วยว่าจะเลือกใครนะคะไม่สามารถเลือกใครได้ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ว่าคุณมีปัญหาเรื่องของการเงิน แล้วคุณก็ต้องใช้เงิน คุณต้องคบคนหลาย ๆ คนเพื่อที่จะเอาเงินนั้นนะคะมา support ในการใช้จ่าย หรือหวังว่าเขาจะให้เงินคุณเอามาใช้หนี้นะคะเนี่ยคือการตัดสินใจที่จะคบคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีโลกสองใบอึมครึมอยู่แบบนี้ค่ะ The Moon เป็น หลายคนภายใต้ความมืดความเงียบรู้กันอยู่สองคน อาจจะคุยกันเฉพาะเรื่องเซ็กกับเรื่องเงิน ให้เซ็กไปคุณให้เงินฉันมาอะไรประมาณนี้ชาวราศีธนูนะคะก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมืดมนแล้วก็เลือกใครไม่ถูกนะคะ วันนี้นะคะสำหรับอุ้มค่ะ ช่อง YouTube ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ อุ้มสตอรี่8989 วันนี้ดูดวงของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ต้องขอจบแค่นี้ไปก่อนดูดวงส่วนตัวนะคะ A ขีดอุ้ม 89 เออ ไม่ใช่สิ อ่ะ ดูดวงเยอะเกิน อ่ะ งงแล้ว ดูดวงส่วนตัว add ไลน์ A-M 8989 อุ้มถนัดมากเกี่ยวเรื่องของวันเดือนปีเกิด มันจะชัดเจนแล้วก็แม่น 100%นะคะ เรื่องของตัวเลขการแก้ไขเลขหายนะ เลขที่ส่งเสริมเรื่องของคู่ เลขส่งเสริมเรื่องของการเงินการงานนะคะ แก้ไขดวงหายนะทำยังไงให้ปัง รวมถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ ดูทุกตัวเลขที่อยู่รอบตัวคุณนะ ส่วนไพ่เนี่ยอุ้มจะให้ไปที่ 80%ในเรื่องของความแม่นนะคะ ฝากติดตามกดกระดิ่งไว้เวลาที่มีคลิปต่อไปมันจะได้เด้งเตือนนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย